อันแรกเลยนะครับที่อยากจะต้องบอกทุกท่านก่อนก็คือว่า ในส่วนเรื่องของหัวเมืองเนี่ยนะครับเราก็สืบใช้มาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับทีนี้เมืองที่เราใช้กันเนี่ยนะครับเมืองลำดับแรกเนี่ยเราเรียกว่าหัวเมืองชั้นในนะครับหรือว่าหัวเมืองจัตวาก็เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่รายรอบของเมืองหลวงนะครับอ่ะอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือหัวเมืองชั้นในหรือว่าเมืองจัตวาอย่างที่สองครับก็คือหัวเมืองชั้นนอกหัวเมืองชั้นนอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมืองพญาพญามหานครนะครับแล้วก็มีพวกเมืองเอกเมืองโทเมืองตรีนะครับซึ่งจะอยู่ห่างไกลจากราชธานีออกไปนะครับก็จะเป็นหัวเมืองชั้นนอก เมืองประเภทที่สองนะครับ ประเภทที่สามครับก็คือหัวเมืองประเทศราชนะครับหัวเมืองประเทศราชเนี่ยนะครับก็จะมีการให้สิทธิกรรมสิทธิ์ในกษัตริย์นะครับของแต่ละอาณาจักรเนี่ยปกครองกันเองนะครับแล้วก็มีการสืบทอดอำนาจกันต่อมาซึ่งจริงๆเนี่ยจะมีประเด็นต่อไปนะครับที่จะพูดถึงว่าตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็มีการสถาปนาหัวเมืองบางเมืองให้เป็นเมืองประเทศราชด้วยแต่ว่าเป็นเพียงแค่บางช่วงเวลานะครับ ทีนี้ครับวิธีการแบ่งหัวเมืองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพียงแค่หัวเมืองชั้นนอกชั้นในนะครับแล้วก็เมืองประเทศราชอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่ายังมีวิธีการแบ่งอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าหากเป็นหัวเมืองทางภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในความดูแลของสมุหนายกก็คือขึ้นกับกรมมหาดไทยนะครับแยกก่อนนะฮะฝั่งฝั่งเหนือขึ้นกับมหาดไทยทีนี้พอเป็นหัวเมืองภาคใต้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับสมุหพระกลาโหมก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกนะครับก็จะอยู่ในการดูแลของกรมท่านะครับก็อย่างเช่นตัวอย่างนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสาครบุรีชลบุรีบางละมุงอะไรพวกนี้นะครับ ครับผม ทีนี้นะครับอันก็จะบอกว่าไอ้ตัววิธีการแบ่งประเภทเมืองนะครับของเมืองชั้นนอกชั้นในพวกนี้ก็จะถูกยกเลิกไปในเมื่อมีการใช้ระบบเทศาภิบาลในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ดังนั้นแปลว่าในต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ยวิธีการแบ่งแบบนี้ก็ยังคงมีอยู่เสมอนะครับแล้วก็ไอ้การตั้งเมืองเนี่ยมันก็มีอยู่ตลอดนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ว่าในสมัยรัชกาลที่สี่อย่างเดียว